ส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ฟังเมื่อเช้าเนี่ยเราคุยกันไปก็บอกว่าในภาวะที่เกิดสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจบ้านเรารวมถึงเศรษฐกิจโลกเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนนะคะโซซัดโซเซกันอยู่หลายวงการเลยทีเดียวแต่ว่าก็มีบางวงการที่บ้านเราน่าจะสามารถถือว่าตรงเนี้ยนะคะเหมือนเหมือนเป็นโอกาสเหมือนกันเมื่อเช้าคุยกันไปเรื่องข้าวช่วงนี้เราจะไปคุยกับทางท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกนะคะท่านรองเลขาอัญชนาตราโชนะคะว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของสินค้าเกษตรยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลไม้อ่านะคะเรื่องของการส่งออกเรื่องของการติดตามสินค้าเกษตรตอนนี้ในบ้านเราสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะท่านรองเลขาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณดาค่ะ
ค่ะคุณอัญชนาค่ะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะคือเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลกระทบต่อเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรของเรายังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ต้องเรียนว่าสินค้าเกษตรที่น่าเป็นห่วงใยนะคะสำหรับเรื่องของการส่งออกที่จะได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของผลไม้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็น คือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของผลไม้เลย
ฤดูผลไม้เลยล่ะค่ะคุณอัญชนาค่ะอืม
ใช่ค่ะทั้งมะม่วงแล้วก็ลิ้นจี่นะคะแล้วก็ยังมีองุ่นด้วยนะคะแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
ราชาของผลไม้บ้านเราเลยค่ะคือผลคือทุเรียนค่ะ
ทุเรียนใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยราชินีก็คือมังคุดนะคะ
มังคุดค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทุกสินค้าเลยค่ะก็เป็นความโชคดีของคนไทย เราต้องมองในมุมดีนะคะก็เป็นความโชคดีของคนไทยที่จะได้ทานผลไม้ที่ราคาอาจจะจับต้องได้นะคะในภาวะที่
ค่ะ <laughs> จากที่ก่อนหน้านี้ปีก่อนนี้รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะส่งออกซะเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่งออกซะเยอะแล้วก็ถ้าทานบ้านเราก็ราคาก็จับต้องกันไม่ค่อยได้เลยวันนี้ก็ตอืบรับสถานการณ์นะคะราคาจับต้องได้หมดเลยมะมะม่วงส่งออกราคาส่งมะม่วงที่คุณภาพดีสำหรับส่งออกเลยนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ตอนนี้ก็ตกโลเหลือสามโลร้อยนะคะ
อ ม ค่ะ สามโลร้อยอ๋อ
จับต้องได้แน่นอนค่ะองุ่นก็ตกโลนึงก็ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทนะคะจากสวนเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ลิ้นจี่ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทถึงร้อยหนึ่งจากสวน
ค่ะ อ่า
แล้วก็สามารถสั่งได้ทางออนไลน์นะคะ
นี่แหละค่ะสำคัญมากเลยเพราะว่าคุณอัญชนาดิฉันเห็นตอนนี้เนี่ยในหน้าฟีดโซเชียลเนี่ยนะคะดิฉันว่าในส่วนของเจ้าของสวนเองก็เริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในการขายผลไม้ของตัวเองผ่านโซเชียลเหมือนกันใช่ไหมคะคือไม่ไม่ต้องไปที่ตลาดกันแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเลยค่ะที่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ยปรับตัวค่ะก็จะต้องรู้จักใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ขายค้าขายกันทางออนไลน์ อันนี้ก็จะช่วยให้ถึงมือผู้บริโภคได้ แล้วก็ลดปัญหานะคะ
ปกติแล้วนี่เอ่ออย่างราคาที่คุณอัญชนาบอกเมื่อสักครู่นี้นี่คือเป็นราคาหน้าสวนใช่ไหมคะไม่ใช่ที่ตลาดอืม
ออนไลน์ ออนไลน์เลยค่ะ
อ๋อ
ราคาออนไลน์ที่ขายกันตามตลาดออนไลน์เลยค่ะ ที่เกษตรกรเนี่ยส่งตรงมาถึงผู้บริโภค
อ๋อ
แต่ว่าค่าขนส่งเนี่ยก็อาจจะมีบ้างบวกบวกลบเพิ่มปันกันไปนะคะ
อ๋อ
บางสินค้าเนี่ยก็รวมราคาขนส่งแล้ว
อืม ค่ะ
บางสินค้าอาจจะต้องมีราคาขนส่งเพิ่มเติมนิดนึงร้อยหนึ่งถึงสองร้อยบาท แล้วแต่ระยะทางค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า ก็ถือว่ายังไงราคาก็ยังถูกมากนะคะ
แล้วอย่างนี้ที่ ค่ะอย่างนี้ที่เห็นข่าวว่าทางทางจีนเราเริ่มส่งออกทุเรียนกลับไปได้แล้วอันนี้ตกลงยังไงคะท่านคะ
อ่า ก็ยังส่งได้ค่ะ ส่งได้ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าลักษณะของการขนส่งขณะนี้เนี่ย คือแต่ก่อนเนี่ย คนจีนลงคนจีนเนี่ยจะมาเหมาสวนเลย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เหมาสวนตั้งแต่เริ่มต้นติดดอกออกผลก็เหมาเลยแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเหมือนกับเขาเองก็ยังไม่ค่อยจะมั่นใจในสถานการณ์เท่าไหร่
ค่ะ อืม
การเหมาสวนก็จะลดน้อยลง ก็จะกลายเป็นเหมือนเหมากันเป็นเป็นรอบๆเป็นเดือนๆไป
อื ม คือเมื่อก่อนนี้สมมุติเหมาสวนนี่คือเหมาทั้งฤดูผลไม้
แล้ว เป็น ใช่ค่ะเหมาทั้งฤดูเลย
อ่า
ไม่สนใจละว่าจะออกมากน้อยแค่ไหน
อ่าค่ะ
ก็เหมากันตีเหมาไปเลยว่าล้านหนึ่งสองล้าน ดูรูปปุ๊บก็เหมากันไปเลย แต่ตอนนี้เนี่ยก็เหมากันเป็นรอบเดือนต่อเดือน
อื ม
เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะขอว่าเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆไปละกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ยังไงเราก็ยังขายส่งออกได้อยู่นะคะ และราคาส่งออกก็ยังราคาดีอยู่ค่ะยังราคาดีอยู่เพียงแต่ว่าตัวเลขการส่งออกอาจจะลดน้อยลงจากเดิมนะคะ
อืม ค่ะ
จาก คือจริงๆแล้วเนี่ยคำสั่งซื้อมีแต่ปัญหาคือระบบโลจิสติกส์ค่ะ
อ่าใช่แล้ว
เพราะเนื่องจากว่าเราส่ง
ค่ะ
ทาง เครื่องบินก็ไม่ได้ละในบางสินค้าอย่างเช่นมะม่วงเนี่ย จริงๆแล้วเกาหลีญี่ปุ่นยังต้องการอยู่นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ปกติเนี่ยเราขนส่งมะม่วงทางเครื่องบินแต่ขณะนี้เนี่ยสายการบินลดจำนวนลงเยอะนะคะ
อื ม
แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเหมาลำเครื่องบิน เพื่อจะส่งมะม่วงอย่างเดียวคงไม่ไหวนะคะ ราคามะม่วงคงกระโดดขึ้นสูงมากนะคะค่ะ
พุ่งขึ้นไปอีกอ่า ค่ะ
ก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขนส่งทางเรือหรือขนส่งทางรถเนี่ย มันก็ยังพอมีได้ แต่ว่า
มันก็ต้องเลือกใช่ไหมคะมันต้องเลือกชนิดผลไม้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณชนาเพราะว่าบางอย่างมันก็เน่าเสียง่ายอืม
สินค้าพวกนั้นไปไม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ อย่างทุเรียนเนี่ย ค่ะ ถ้าทุเรียนเนี่ยเราส่งทางรถได้ แต่ถ้าเกิดว่ามะม่วงเนี่ยส่งทางรถไปถึงก็คงเป็นน้ำเลยล่ะค่ะ
อ่า โอ้ค่ะ
อันนี้คงไม่ได้นะคะ ก็ ก็เลยจะมีปัญหานิดนึงค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ในในส่วนของ เกษตรกรเองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันเข้าใจว่าเกษตรกรหลายส่วนเลยที่ที่เป็นผู้ปลูกผลไม้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ว่าปลูกแล้วก็มีแนวทางว่าจะส่งออกได้แน่ๆแต่ปรากฏว่าพอโควิด สิบเก้า มาช่วงเวลาแค่เดือนสองเดือนมานี่เองอะค่ะคุณอัญชนาอันนี้เราให้ข้อมูลเขายังไงหรือว่ามีส่วนช่วยเหลือยังไงเกษตรกรด้วยไหมคะ
ค่ะตอนนี้ก็ทางทางภาครัฐโดยทุกกรมทุกหน่วยงานเลยค่ะโดยเฉพาะกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็เข้าไปช่วยในเรื่องของตลาดนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าแม้กับกระทรวงมหาดไทยเองนะคะหรือกอรมนก็มาช่วยเรื่องของโลจิสติกส์ภายในประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีการกระจายผลไม้ไปในทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอนะคะก็คือมีหมด
กระจายนี้หมายถึงไปช่วยขายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือมีรถไปจำหน่ายแล้วก็มีการขายกันในจังหวัดในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็ใช้ทุกๆช่องทางเลยค่ะจังหวัดเองเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดก็ลงมาเล่นกับสินค้าเกษตรหมดเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ อืม
วันนี้ต้องช่วยเหลือพี่น้องแล้วก็มันก็เป็นหนทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่า ประชาชนเนี่ยออกไปซื้อ ไม่ได้ถูกไหมคะตลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราส่งไป
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนไปไปถึงลูกค้าเลยไปถึงผู้บริโภคเลยอืม
ค่ะไปถึงกลุ่มลูกค้า โปรโมทไปเลยว่าวันนี้จะไปถึงหมู่บ้านนี้ตำบลนี้สถานที่ตรงนี้ แล้วก็มีออเดอร์แล้วก็สั่งกันตรงนั้นแล้วก็มาทยอยมารับ
อืม
อันนี้ก็ต้องนึกคำนึงถึงมาตรการด้วยนะคะว่าทยอยกันมารับเป็นช่วงเวลาค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่มารวมกลุ่มกันเยอะๆอีกใช่ไหมฮะอ่า
แห่กันมานะคะก็ไม่ได้ ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกหน่วยงานช่วยกันทุกหน่วยงานเลยค่ะคือ
ค่ะ
เบื้องต้นนะคะสินค้าไหนที่ส่งออกต่างประเทศได้เราส่ง
ค่ะ
เช่นทุเรียนมังคุดเนี่ยเราส่งอยู่แล้วนะคะ
อืม ได้อยู่ค่ะ
ก็พยายามที่จะพยายามที่จะต้องดึงลูกค้าต่างประเทศกลับเข้ามาแล้วก็เพิ่มตลาดใหม่ซึ่ง
อืม
ตลาดใหม่ตอนนี้ก็ค่อนข้างลำบากเพราะตอนนี้กระจายไปทุก ทุกประเทศทั่วโลกแล้วนะคะโควิดเนี่ยมันก็
ก็หายากอยู่ อ่าค่ะ
ใช่ค่ะก็หาไม่ได้แล้วตอนนี้ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยค่ะในประเทศเองเราก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันหาตลาดกันเองทุกหน่วยงานภาครัฐตอนนี้ขายทั้งหน่วยงานด้วยแล้วก็ออนไลน์
ค่ะ อืม
เอ่อต้องเรียนว่ากรมส่งเสริมการเกษตรจับมือกับ ไปรษณีย์ไทยนะคะ
ค่ะ
หาสั่งสั่งได้นะคะในไทยแลนด์
อืม
ไทยโพสต์มาร์ทค่ะ
ค่ะค่ะ
ไทยแลนด์โพสต์มาร์ทก็จะเป็นไปรษณีย์ไทยผ่านตลาดไทยไปรษณีย์ไทยรวมถึงอตก
อ่า
อตกเองก็มามีอตกออนไลน์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็มีค้าขายผ่านสหกรณ์การเกษตรค่ะ
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกันตอนนี้ทุกภาคส่วนช่วยกันค่ะ แล้วก็อยากจะขอ
เอ่อมีคำถามว่าจะออกรถพุ่มพวงขายผลไม้อย่างเดียวบ้างไหมคะคุณอัญชนา
จริงๆแล้วน่าสนใจนะคะแต่ตอนนี้
เออ เพราะว่าเห็นดิฉันเห็นเห็นเอ่อเขามีรถพุ่มพวงแต่รถพุ่มพวงปกติก็จะขายพวกผักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะขายพวกผักพวกของสด
แต่จริงๆแล้วโดยโดยทั่วไปเราก็มีรถที่ขายทุเรียนขายอะไรอย่างนี้ที่เป็นรถรถผลไม้ของเราอยู่แล้วโดยตรงเพียงแต่อาจจะเป็นชิ้นอ่าเป็นผลไม้เดียวชนิดเดียวมันไม่มีหลากหลายถูกไหมคะจะเห็นรถทุเรียนก็ทุเรียนอย่างเดียวรถมังคุดก็มังคุดอย่างเดียวที่เข้าไปตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆเออเป็นไอเดียนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเรามี
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกผลไม้เลยเนาะแล้วก็เป็นในรถพุ่มเหมือนรถพุ่มพวงแต่นี่ปัญหาคืออากาศร้อนมากเนาะพอเป็นรถพุ่มพวงมะม่วงจะเน่าค่ะรถ
หลากหลายหลากหลายอ่า โอ้อันนี้อันนี้ก็หนักอยู่ แต่ดิฉันเห็นเห็นในส่วนของแล้วอ่าส่วนหนึ่งอย่างที่คุณอัญชนาเล่าให้ฟังบอกว่าก็เน้นในเรื่องของออนไลน์เอง แล้วเอ่อมีการไป
ใช่ค่ะ
ไปสอนหรือว่าไปไปช่วย
ค่ะ
ริเริ่มไหมคะเพราะว่าดิฉันเข้าใจว่าคือเกษตรกรที่ที่สามารถจะออนไลน์ขายสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งแต่ก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งไหมที่ที่เขาอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับระบบการขายออนไลน์แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็หน่วยงานภาครัฐอย่างที่นำเรียนนะคะว่าพวกเราก็ออกไป
ค่ะ
แนะนำส่งเสริมให้กับเกษตรกรคือเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มที่แปลงใหญ่ก่อน
อ่าค่ะ
เพราะตอนนี้เรามีกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ในแต่ละสินค้าถูกไหม
ค่ะ
เราก็จะไปแนะนำเขาก็จะจับกลุ่มกันแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันแล้วก็จะมีการ แนะนำกันต่อๆกันไปอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการรวมกลุ่มที่หัวหน้าเกษตรกรแปลงใหญ่ใช่ไหมคะ
อื ม ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มหัวหน้าทีมอยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็นเกษตรกรผู้นำในแปลงใหญ่นั้นก็จะเป็นคนนำว่าจะต้องค้าขายยังไงหรือบางทีก็มารวมกลุ่มกันที่ตรงนี้เจ้าเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แห่งเดียวแล้วก็ขายค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราเรามีการแนะนำอยู่แล้วค่ะผ่านทั้ง Lazada ด้วยแล้วก็ผ่านในกลุ่มของไปรษณีย์ไทยแล้วก็ของเขาเองเปิดออนไลน์เองก็มีนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
Facebook กับทาง ไลน์ ค่ะ
เยอะอยู่
ก็จะซื้อขายกันตอนนี้จะเห็นว่าใน Facebook เนี่ยเยอะมากเลยนะคะผลไม้
ใช่ <laughs> ใช่เยอะมากเลย
แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องต้องขออนุญาตเตือนเตือนเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าต้องดูให้ดีๆนะคะ
ค่ะ
Facebook หรือว่า ไลน์ เนี่ยก็ได้รับทราบข่าวมาเหมือนกันว่ามีการ เอ่อมิจฉาชีพเกิดขึ้น
อ้าวอ๋อ
ให้โอนเงินไปแล้วไม่ได้ของก็มีนะคะอันนี้
ค่ะ
ช่วยตรวจสอบแล้วก็ดูรีวิวนิดนึงนะคะว่ามีคนรีวิวว่ายังไงบ้างนะคะ
อืม อ่า
ก็ เป็นธรรมดานะคะมิจฉาชีพก็มีในทุกวงการแม้แต่ขายผลไม้ยังมีมิจฉาชีพ
ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้ในในส่วนของการที่ต้องเอ่อทางทางกระทรวงเกษตรเองก็ต้องลงไปดูแลคุณภาพก็ส่วนนี้ยังอยู่ใช่ไหมคะอย่างอย่างเรื่องของทุเรียนที่เราเคยมีว่าตัดทุเรียนอ่อนส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ก็คือเราก็ยังต้องควบคุมคุณภาพกันอยู่อืม
ค่ะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามีมาตรการเข้มงวด ค่ะมีมาตรการเข้มงวดเลยค่ะใครตัดทุเรียนอ่อนนี่โดนจับโดนปรับเลยนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดของทั้งจันทบุรีตราดระยองนี่ก็เข้มงวดมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ระยองอ่า ค่ะ
เรื่องทุเรียนเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะทำลายชื่อเสียงโดยเฉพาะถ้าส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราส่งทุเรียนอ่อนไปนะคะ
ค่ะ
เราก็จะตีทุเรียนของมาเลไม่ได้เลย
อื
ค่ะเพราะว่าทุเรียนของมูซันคิงเขาเนี่ยแบบประเภทตัดแก่จัดแล้วก็รสก็จะหวานใช่ไหมคะอันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าทุเรียนเราตัดอ่อนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของรสชาติที่ไม่ได้คุณภาพ
ม อืม ค่ะ อ่าค่ะ
ไม่ได้มาตรฐานก็ตอนนี้เราก็ แนะนำแล้วก็ ต้องมีมาตรการเข้มงวดกับทางเกษตรกรอยู่แล้วค่ะว่าต้องตัดทุเรียนแก่เท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะค่ะหลังจากมะม่วงลิ้นจี่ทุเรียนมังคุดถัดจากนี้ไปเป็นอะไรคะคุณอัญชนา
ค่ะ ก็จะเป็นง้อกับลองกองค่ะแล้วก็มีลำไย
เงาะกับลองกอง อืมลำไยค่ะค่ะ
ลำไยอีก อ่าบ้านเราไม่อดนะคะมีผลไม้ทานทุก
ไม่อดแน่นอนน้ำตาลจะขึ้นเนี่ยแหละ
ฤดูกาล
<laughs> ก็เอาเป็นว่าช่วยกันให้พอเหมาะพอควรอืม
เป็นน้ำตาลจากผลไม้เป็นฟรุกโตสก็คงไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะอย่าไปกินกลูโคสมากอันนี้เป็นฟรุกโตส
<laughs> ค่ะค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณอัญชนามากเลยนะคะที่ช่วยมาอัปเดตนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงกันเหมือนกันว่าเอ๊ะสินค้าเกษตรเราจะไปทางไหนยังไงยิ่งเป็นฤดูผลไม้แบบนี้ด้วยนะคะค่ะค่ะ
ค่ะ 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 ก็ขอให้ประชาชนได้รับประทานผลไม้อร่อยในราคาถูกจับต้องได้นะคะ
อืม ค่ะ
ป้องกันโควิดค่ะวิตามินซีทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะจากคุณอัญชนาตราโชค่ะรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะดิฉันนี่ก็เป็นลูกค้า
ยินดี
ผลไม้ออนไลน์เหมือนกัน <laughs> นะคะก็สะดวกดีนะคะสะดวกดีเหมือนกันนะคะส่งมาปุ๊บก็จะทุเรียนที่ส่งมาปุ๊บบอกเลยนะคะแกะได้เมื่อไหร่ยังไงนะคะแกะปุ๊บโอ้โหพอดีเดะนะคะรับประทานได้เลยนะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะในรูปแบบของตลาดผลไม้ออนไลน์ที่เราคงจะอาจจะต้องคือใครไม่คุ้นก็จะต้องคุ้นละค่ะปกตินี่ต้องไปเลือกนะคะต้องไปเลือกทีละลูกต้องไปเคาะฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้บางทีฉันว่าก็เป็นเรื่องของความ มันต้องเชื่อใจกันนะคะในเรื่องของคุณภาพด้วยเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่ทางท่านรองเลขาบอกนะคะว่าทางส่วนของ ภาครัฐเองก็ต้องลงไปตรวจสอบคุณภาพนะคะให้ได้มาตรฐานก่อนส่งลูกค้าเหมือนกันเพราะลูกค้าไม่เห็นของโอนสตางค์ไปก่อนด้วยนะคะแล้วก็ดูดีๆนะคะก่อนจะก่อนจะโอ้โหอันนี้นี่รูปสวยเลยนะคะส่งมาจะได้เนื้อแบบนี้จริงๆไหมเนี่ยอันนี้ต้องดูดีๆเลยนะคะว่าไม่ใช่มิจฉาชีพมาตั้งมาเปิดเฟซเปิดไลน์หลอกกันนะคะก็ดูแลกันด้วยตรงนี้นะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะตรงนี้นะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะตรงนี้นะคะ